เครนสลิงไฟฟ้าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ความยาวก็ประมาณ 2 เมตรกว่า 2 เมตร 20 ได้ นะอ่ะลองชักเข้าชักออกดูหน่อย ถอดสลัก ตัวนี้แบบแมนนวลนะฮะแบบแมนนวลเนี่ย เลื่อนออกมา เลื่อนออกมาเลยเลื่อนออกมา ใส่สลักไว้
ล็อกสลัก
อีกนิดนึง นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็มาหมุนตัว น็อตล็อกใช่ไหมตัวนี้นะ
น็อตล็อก
ยกคอขึ้น ตัวนี้แมนนวลทั้งหมดนะ ใช้ยก แล้วก็ล็อกนะครับ
ทีมนี้
จับไว้จับไว้
มันมีตัวยึดไว้
หมุนตัวนี้ก่อน
หมุนก่อน
ตัวนี้หมุนรอบ นะใช้แบบแมนนวลนะนี่หมุนเนี่ยเขาจะหมุนรอบ นะ ระวังล้มนะจับไว้มันแท่นไม่ได้ยึด
มันมีรูยึดแท่น
หมุนไปเรื่อยๆ ก็จะมีบล็อกสวมหมุน นะ ยก 300-400 โล 450 kg ตัวนี้ นะฮะ เอาโอเคเปิดสลิงเนี่ย ใช้แบตเตอรี่ ปล่อยลงมาปล่อยสลิงลง มีสายรีโมทให้นะฮะ อันนี้ นี่กดลง กดขึ้น รีโมทคอนโทรลอ่ะกดไป จะขอเกี่ยว เอาลงมา โอเคพอ เอาแกนเข้าไป ชักปอกเข้าไปถอดสลักออก เลื่อนเข้าไป
ล็อกเลยนะ
ล็อกไว้ เก็บสลิงเลย ม้วนเก็บม้วนเก็บ
เหมือน หมุนเข้าไป
เอาใหม่ ดึงสลิงออกไปให้สุดเนี่ยมันเห็นไหมสลิงมันเก็บไม่ได้เนี่ย
ดึงแล้ว
นี่ก็อย่ากดมั่วที่ดูด้วยว่าตัวไหนขึ้นตัวไหนลงดึงออกไปแล้วเรียงสลิงให้สวยๆเอาเดี๋ยวได้หนีบมิงอีกเอา
เรียงสลิงด้วย
ดึงไปพอ เอาเข้า
เข้าเลย
ค่อยปล่อยมาระวังเสี้ยนกินมือ
ระวังมันงวด
เปลี่ยนแบบไหนนะแบบแมนนวลทั้งนั้นเลยนะ หมุนเอวแบบแมนนวล ใช้ตัวสวมนี่หมุน เอาแล้วพอ เอาเก็บเลย